สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หกสิบเอ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญพระประจำวัน ก็จะเป็นวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีนะคะ หลังยัน ยี่สิบห้า ศตวรรษ เนื้อกระไหลทอง พิธี ยี่สิบห้า ศตวรรษ ร้อยแปด เกจิ อาจารย์ปลุกเสก สภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ วันนี้ก็มาสองเหรียญนะคะวันจันทร์กับวันพฤหัสบดี สวยๆทั้งสองเหรียญเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมๆทั้งสองเหรียญเลยนะคะ กระไหล่ทองเต็มค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ สำหรับสองเหรียญนี้ สำหรับเหรียญพระประจำวันสวยๆสองเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะท่านใดจะรับทั้งสองเหรียญหรือจะแยกเหรียญก็ได้นะคะ ถ้าแยกก็จะอยู่ที่เหรียญละสองร้อยค่ะ สวยๆเดิมๆ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพล จังหวัดอุดรธานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกวัดศรีละขันธ์อ่างทอง พิธีปลุกเสกใหญ่มาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ สมบูรณ์ค่ะ สำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวมาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สมบูรณ์นะคะ สวยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ขาวสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ คุ้มค่ากับความสวยของเหรียญค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญล้อแม็กหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์ จังหวัดลำปาง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รุ่นไตรมาส เนื้อทองแดงรมดำ ต่อโค้ดด้านหน้า เหนือไหล่ซ้ายสภาพสวยเดิมๆนะคะ นี่ก็จะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยมากค่ะ เหรียญสวยๆก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมล้อแม็กสวยๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงจังหวัดสระบุรีเนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดข้างใบหูซ้ายขวาสภาพสวยเดิมๆนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะของสวยๆเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สวยค่ะสวยเดิมๆนะคะผิวสวยมากเลยนะคะ จะตอกโค้ดข้างหูซ้ายกับข้างหูขวานะคะ เห็นไหมคะสองข้างค่ะ สภาพเดิมๆค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อตาบสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะมากันถึงสองเหรียญเลยนะคะที่สำคัญสวยทั้งสองเหรียญนะคะสองเหรียญที่ว่านั่นก็คือเหรียญ เอ็ม สิบหก หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเนื้อทองแดงรมดำเหรียญประสบการณ์ดีอีกรุ่นของท่านเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะสภาพสวยเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะวันนี้มาให้กับทุกๆท่านถึงสองเหรียญนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยนะคะสวยเดิมๆสวยทั้งสองเหรียญเลยนะคะ สองเหรียญนี้ก็ราคาไม่แรงนะคะราคาเบาๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมๆค่ะจะซื้อเก็บซื้อฝากก็ดีงามเลยนะคะสำหรับเหรียญสวยๆแบบนี้ สำหรับเหรียญ เอฟ สิบหก สวยๆเดิมๆสองเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะคุ้มมากเลยนะคะห้าร้อยได้ถึงสองเหรียญนะคะแล้วก็สวยด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วตอกโค้ดด้านหลังวัดโคนอนกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกร่วมกับเกจิอีกมากมายเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะองค์ก็กระทัดรัดดีนะคะน่าใช้มากค่ะตอกโค้ดด้านหลังนะคะ สำหรับพระปิดตาโคนอนสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้ก็สวยอีกแล้วนะคะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระกำแพงแก้วพิมพ์เล็บมือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสก สภาพสวยดูง่ายน่าเก็บน่าสะสมนะคะองค์นี้สวยจริงๆนะคะสวยทั้งองค์พระแล้วก็พื้นผิวเลยนะคะเดี๋ยวมาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยจริงๆค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะ เห็นองค์พระกับพื้นผิวไหมคะ สวยค่ะ ด้านหลังก็จะมีรอยเล็กน้อยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ เล็กๆแบบนี้ ค่ะสำหรับกำแพงแก้วพิมพ์เล็บมือสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นรุ่นสุดท้ายของท่านหายากดูง่าย สภาพสวยเดิมๆนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ที่สำคัญสวยมากเลยนะคะ ไม่มีร่อยหรือว่าไม่มีชำรุดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สภาพสวยมากนะคะ เดิมๆค่ะ พระผงก็จะอดไม่ได้นะคะ ที่จะ ล่อยๆนะคะ แต่องค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ถือว่าสมบูรณ์ค่ะ สวยเดิมๆค่ะ สำหรับพระผงจันลอยสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ พระเก่าน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญตลับยาหม่องหลังหนังเสือหลวงพ่อพุธวัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐมเลี่ยมทองคำแท้สภาพสวยเดิมๆนะคะ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ถ้าใครรับไปก็ขึ้นคอได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมนะคะ เพราะว่าองค์นี้เลี่ยมทองมาให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ สวยมากค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็เห็นไหมคะ เป็นหนังเสือนะคะ ทองแท้นะคะสำหรับองค์นี้นะคะ น่าใช้มากเลยค่ะ กำลังดีเลยนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ สวยเดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญตลับยาหม่องหนังเสือหลวงพ่อพุธสวยๆเลี่ยมทององค์นี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ ถ้าใครกำลังหาหรือว่าอยากได้ก็จัดไปนะคะเลี่ยมทองให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รุ่นรำลึกคุณ สิบห้า ปี ปลุกเสกพิธีใหญ่ เหรียญสภาพสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็จะเดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ค่ะ เป็นเหรียญที่สวยเหรียญนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เดิมๆค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังนะคะ สวยนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ถือว่าสมบูรณ์นะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อผางสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมน่าใช้เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงสมเด็จกันแล้วนะคะองค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์สามชั้นหลังรูปเหมือนสมเด็จโตเก่าเนื้อจัดแก่ผงไม่ทราบที่นะคะเก่านะคะไม่ทราบที่เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นสมเด็จสามชั้นนะคะเก่าไม่ทราบที่ด้านหลังก็จะเป็นรูปสมเด็จโตนี่ค่ะ แปลกสวยนะคะเนื้อแก่งจัดมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ถ้าท่านใดทราบที่หรือรู้จักก็จัดไปเลยนะคะสมเด็จทางช่องก็จะแบ่งราคาเบาๆนะคะไม่แพงนะคะค่ะสำหรับสมเด็จสามชั้นหลังสมเด็จโตองค์นี้สวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับสมเด็จเสกได้ทุกอย่างค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นสมเด็จเก่าอีกองค์นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์เจ็ดชั้นหูใบสีหลังบรรจุก้างปลาเก่ามากเนื้อจัดแกร่งแก่ผงไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ก็เก่าจัดมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะ เนื้อเก่าจัดมากเลยนะคะแก่งด้วยค่ะ เดิมๆนะคะ สมเด็จถ้าไม่ได้เหมาติดมานะคะรับรองนะคะราคานี้ไม่ได้แน่ๆนะคะค่ะสวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะมีก้างปลานะคะ ค่ะเป็นสมเด็จก้างปลาอยู่ด้านหลังนะคะ แปลกนะคะถ้าท่านใดชอบของแปลกหรือรู้ที่นะคะก็จัดไปนะคะสำหรับองค์นี้ เห็นไหมคะ ก็จะเก่าแก่งมากเลยนะคะ สำหรับสมเด็จเก่าๆหลังก้างปลาองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ เบาๆเลยนะคะขึ้นชื่อว่าสมเด็จนะคะเสกได้ทุกอย่างจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ไกเซอร์หลวงปู่นาควัดระฆังปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนื้อจัดหาชมได้ยากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเนื้อจัดมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะสมเด็จหลวงปู่นาคนะคะเนื้อจัดแกร่งมากเลยนะคะ สำหรับสมเด็จหลวงปู่นาคเนื้อจัดองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จเนื้อผงแพรสี่พันปิดทองในพิมพ์หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีฝังตะกรุดทองนาคเงินที่ขอบบนและขอบล่างสภาพเดิมๆสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะเป็นแพรสี่พันที่ปิดทองในพิมพ์นะคะ ฝังตะกรุดด้านบนด้านล่างนะคะ ทองเงินนาคนะคะเดิมๆค่ะสำหรับองค์นี้ ด้านหลังนะคะ สำหรับสมเด็จแพรสี่พันสวยๆเดิมๆหลวงพ่อแพรองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรเมตตาบารมีสูงนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ มาอีกแล้วค่ะถ้าท่านใดชอบสมเด็จเก่าๆก็จัดให้นะคะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์สามชั้นหลังภาษาจีนเก่ามากไม่ทราบที่ วันนี้ไม่ได้มาองค์เดียวนะคะมาถึงสององค์ค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะ เก่าจริงๆค่ะถ้าท่านใดรู้ที่ก็จัดไปนะคะสององค์นี้ราคาเบาๆเลยนะคะเราไม่ได้จัดมาแพงนะคะเบาๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะคะเก่าไม่ทราบที่นะคะท่านใดรู้ก็จัดไปนะคะ เดิมๆค่ะ สำหรับสมเด็จเก่าๆเดิมๆเนื้อจัดนะคะสององค์ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะถ้าท่านใดทราบนะคะก็จัดไปเลยนะคะอย่าช้านะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำรุ่นหกพร้อมกล่องเดิมสภาพสวยนะคะสวยมากเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ พระชัดนะคะหน้าตาติดนะคะสำหรับองค์นี้เดิมๆค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็ชัดเจนเลยนะคะแจ่มมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะขึ้นชื่อว่าพระปากน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นไหนรุ่นไหนนะคะน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ ค่ะสำหรับพระผงวัดปากน้ำรุ่นหกองค์นี้สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงของสวยของดีอีกแล้วนะคะชิ้นต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อลายปิดทองในพิมพ์ฝังตะกรุดด้านหน้าซ้ายขวา ด้านหลังบรรจุเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เลี่ยมกรอบทองไมคอนเดิมๆจากวัด น่าเก็บน่าสะสมนะคะวันนี้เรามาถึงสององค์สวยทั้งสององค์นะคะเดิมๆทั้งสององค์ค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรเมตตาบารมีสูงแล้วยิ่งเป็นขุนแผนนะคะเสน่ห์พุทธคุณสูงน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมๆค่ะถ้าท่านใดรับไปก็ขึ้นคอได้เลยนะคะไม่ต้องไปเลี่ยมให้เสียเงินเสียทองนะคะ สวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะมีเหรียญหลวงพ่ออยู่นะคะติดอยู่ฝังอยู่นะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะทั้งลายทั้งรูปแบบแล้วก็กรอบทองไมคอนนะคะ สำหรับพระขุนแผนสวยๆเลี่ยมทองเดิมๆไมคอนจากวัดนะคะสององค์ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเจ็ดร้อยได้ถึงสององค์นะคะถือว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มเนื้อทองเหลืองกระไหลทองหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมๆนะคะกระไหลทองเต็มมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อที่ไม่ได้ใช้เลยนะคะอยู่ในกล่องสวยกิ๊บเลยค่ะ นะคะสวยเดิมๆนะคะต่อโค้ดหมายเลขพร้อมนะคะสำหรับองค์นี้นะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อแช่มสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะคุ้มค่ากับความสวยมากเลยนะคะสำหรับราคานี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รุ่นอภินิหารระเบิดด้านพ่อท่านชิน สร้างกล่องเดิมประสบการณ์สูงน่าเก็บน่าสะสมนะคะ นี่ก็จะเดิมๆเลยนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดไหนนะคะน่าใช้หมดนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมๆเลยนะคะสวยมากเลยค่ะสำหรับองค์นี้ ค่ะเป็นน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะสำหรับองค์นี้เห็นไหมคะ สวยค่ะสวยสมบูรณ์นะคะ สำหรับหลวงปู่ทวดสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะคุ้มค่าจริงๆกับราคานี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้องาแกะเลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะองค์นี้ก็จะแกะเก่าไม่รู้ที่นะคะ สวยนะคะน่าใช้มากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะเห็นไหมคะสวยเดิมๆนะคะ เก่านะคะสำหรับองค์นี้ ด้านหลังค่ะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบงาแกะก็จัดไปเลยนะคะ เพราะว่าทางช่องแบ่งไม่แพงนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับสมเด็จงาแกะราคาเบาๆก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ เบาๆเลยนะคะ กับงาแกะสวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดโทน ดอกใหญ่หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง สภาพสวยเดิมๆนะคะ สวยเดิมๆนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อแพรนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นดอกใหญ่นะคะสำหรับตะกรุดนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองไซส์นะคะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นี่จะเป็นไซส์ใหญ่ แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ น่าใช้ค่ะสำหรับหลวงพ่อแพรนะคะ เมตตาบารมีสูง พุทธคุณสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยนะคะ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะคะ ในการเลี่ยมแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนก็จะเลี่ยมเดิมๆจากวัดจะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับตะกรุดหลวงพ่อแพรดอกใหญ่สวยๆเดิมๆ ดอกนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ น่าใช้มากเลยนะคะ ถ้าท่านใดไม่ใช้ก็ซื้อไปเก็บ ยิ่งเก็บยิ่งเก่านะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นตะกรุดชุดเหรียญพระแก้วหลวงปู่เจียม จังหวัดสุรินทร์ครบชุดนะคะ สภาพใช้มาบ้างนะคะ ประสบการณ์สูงแจกทหารนะคะสำหรับชุดนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เพราะว่าครบชุดเลยนะคะ น่าใช้มากนะคะ นี่ค่ะเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะหนึ่งชุดก็จะมีเหรียญนะคะพระแก้วแล้วก็ตะกรุด แล้วก็ห้อยคอได้เลยนะคะ ใช้ได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมไปหาสร้อยมาใส่ใหม่นะคะนี่ค่ะ เลี่ยมเดิมๆจากวัดหรือใช้ของเดิมๆจากวัดนี่ดีสุดๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เหรียญก็สวยพระแก้วก็สวยตะกรุดก็สวยนะคะ สวยทั้งเส้นเลยนะคะสำหรับตะกรุดชุดหลวงปู่เจียมเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ได้หลายชิ้นนะคะ ได้ทั้งเหรียญพระแก้วแล้วก็ตะกรุดนะคะ เดิมๆค่ะค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะได้ไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it